ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ หนุ่มใหญ่ชาวสวิตร่ำไห้ถูกแก๊งวัยรุ่นเจ้าถิ่นทุบรถรุมสกรัมยับคาดปมจอดรถขวาง โดยหนุ่มใหญ่ชาวสวิตเซอร์แลนด์แจ้งความร้องทุกข์กับสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพัทยา หวังให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมาย โดยให้การผ่านแอปพลิเคชันแปลภาษาว่าจอดรถริมถนนพัทยาใต้ข้างโรงเรียนของเมืองพัทยา เดินกลับมาเจอกลุ่มวัยรุ่นประมาณ 4-6 คน เข้ามาล้อมรถแล้วใช้ก้อนหินทุบไปที่กระจกรถ พยายามเข้าไปขัดขวาง ปรากฏว่า2คนในกลุ่มปรี่เข้ามาชกต่อยจนล้มไปกองกับพื้น ร้องขอความเมตตาจากกลุ่มผู้ก่อเหตุ แต่ก็ไม่ได้รับความปราณี กลุ่มวัยรุ่นยังคงเตะและกระทืบซ้ำหลายครั้ง จนได้รับบาดเจ็บ โชคดีที่มีคนผ่านมาเห็นจึงเข้ามาช่วยห้าม กลุ่มผู้ก่อเหตุจึงรีบพากันหลบหนีไป อย่างไรก็ตามหลังรับแจ้งได้วิทยุแจ้งสกัดจับคนร้ายตามรูปพรรณสันฐานที่ผู้บาดเจ็บแจ้งแต่ยังไร้วี่แวว พร้อมสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ลงพื้นที่หาเบาะแสจากพยานหลักฐาน และกล้องวงจรปิดทันที เพื่อติดตามไล่ล่าผู้ก่อเหตุมาสอบสวนดำเนินคดี ผู้สื่อข่าวมาเฝ้ารอญาติที่จะมารับร่างนายอภิวิชญ์ที่ถูกหนุ่มหัวร้อนใช้มีดแทงดับสลดหน้าคอนโดแห่งหนึ่งภายในซอยพระราม 2 ที่ 54 สาเหตุมาจากการที่ขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้ากันที่ถนนบางบอน 1 แล้วมีปากเสียงกันจนเกิดเหตุสลดขึ้น ตอนช่วงเกิดเหตุก็มีพลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้ได้ในเหตุการณ์บางช่วง ซึ่งไร้วี่แววของญาตินายอภิวิชญ์ที่จะมารับศพ ผู้สื่อข่าวทราบต่อมาว่าญาติไม่มีความพร้อมที่จะรับร่างผู้เสียชีวิตกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา เนื่องจากแม่ของผู้เสียชีวิตอยู่เมืองนอกยังเดินทางกลับมาไม่ได้ จำเป็นต้องฝากร่างของผู้เสียชีวิตเอาไว้ที่นิติเวชจนกว่าทางแม่ของผู้เสียชีวิตจะกลับมาถึงเมืองไทย ลิลลี่ เหงียนพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวเดินทางมาที่กองปราบปรามเพื่อให้ปากคำในคดีแม่ตั๊กผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีฉ้อโกงหลอกขายทองไปก่อนหน้านี้ กรณีที่ไปไลฟ์สดขายของถึง2ครั้ง ได้กล่าวว่ามาสอบปากคำหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกมา กรณีที่แม่ตั๊กจ้างตนไปไลฟ์สดขายของ2ครั้ง คือวันที่ 16 และ 18 กรกฎาคม ซึ่งวันนี้เป็นครั้งแรกที่มาให้ปากคำ โดยก่อนหน้านี้อยากจะมาให้ปากคำเหมือนกัน แต่ทางผู้ใหญ่บอกว่าให้มาตอนที่ตำรวจเรียก ยืนยันไม่รู้จักแม่ตั๊กเป็นการส่วนตัว แต่รู้จักกับช่างแต่งหน้าที่แต่งหน้าให้กับแม่ตั๊ก ทำให้ได้รับงานของแม่ตั๊ก ซึ่งไลฟ์สด 2 ครั้ง ได้ค่าตอบแทน 150,000 บาท ถูกหักค่านายหน้าไป 30,000 บาท โดยขายครีมกันแดด โกโก้ สบู่ โดยไม่มีทองคำ ซึ่งทุกครั้งที่มีการไลฟ์สด แต่ทางแม่ตั๊กจะมีสคริปต์ให้เกี่ยวกับรายละเอียดของสินค้าเท่านั้น ในขณะที่ไลฟ์สดนั้นแม่ตั๊กได้มีเงินสดใส่ซองแดง เพื่อเป็นรางวัลในการแจกให้กับคนที่มาซื้อสินค้า แต่ยืนยันว่าไม่มีทอง แต่ตนได้เห็นทองหลังไลฟ์สดเท่านั้น นายก่อเกียรติ พานิชยารมณ์อดีตโปรโมเตอร์มวยโลกผู้ก่อตั้งบริษัทก่อเกียรติกรุ๊ปจำกัด ยกระดับการเรียกร้องกรณีหน่วยงานภาครัฐ ร่วมทุจริตกับบริษัทสื่อยักษ์ใหญ่อักษรย่อพอพาน เดินทางมาที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือปปท.ยื่นหนังสือต่อนายภูมิสารเกษมสุข เลขาธิการคณะกรรมการปปท.ที่ลงมารับหนังสือด้วยตัวเอง โดยนายภูมิสารเกษมสุขกล่าวว่าคณะกรรมการปปท.พร้อมเร่งดำเนินการตรวจสอบข้อมูลหลักฐานให้เสร็จก่อนสิ้นปีนี้ เพื่อดำเนินการตามกฎหมาย หากตรวจสอบพบว่ามีการกระทำผิดจริง สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน DTF DFT ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม 0830706560 สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ